สวัสดีครับ มาดูวิธีการติดตั้งกล่องยกเลิก นะครับของร้านเรานะครับ จะมีสายไฟให้ 6 เส้นนะครับ ตามสีนี้เลย นะครับ เส้นที่ 1 ก็สีน้ำตาล เข้าน้ำตาลจาก ปลั๊กพินของกล่องหลักเลยนะครับ สีน้ำตาลเข้าน้ำตาล NMAX ตัว 2020 นะครับ เซ็นเซอร์ล้อหน้า กล่องเดิมจะจับอยู่ที่ 2 เส้นหน้านะครับ ส่วนสี 2 เส้นหลังนี่จะเป็น ล้อหลังนะครับ เดี๋ยวเรามาจับให้มันตรงสี แต่อันนี้จะจับเป็นล้อหลังนะครับ สีเขียวเข้าเขียว สีฟ้าเข้าฟ้า สีขาวเข้าขาว สีขาวน้ำเงิน กล่องหลักนะครับ ใส่สีส้ม นะครับ ดำก็ลงกาวไปเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นชิป วงจรนะครับอิเล็กทรอนิกส์ไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ ลงด้วยโปรแกรม ตัวนี้ผมยังไม่ได้ลงโปรแกรมนะครับ เดี๋ยวมาทดสอบหน้าใหม่ ว่าไอตัวไม่ลงโปรแกรมเนี่ย มันจะทำงานไหมครับ เปิดสวิตช์กุญแจ ไฟรูปเครื่องดับ ไฟ ABS โชว์เหมือนเดิมนะครับ สตาร์ทรถ ตอนนี้จับที่ล้อหลังนะครับ ถ้าบิด รถก็จะเคลื่อนที่ แต่อันนี้ยังไม่มีการลงโปรแกรมนะครับ นะครับ ไม่ทำงานนะครับ เพราะยังไม่มีการลงโปรแกรมเข้าไปในบอร์ดนะครับ เดี๋ยวผมก็มีการ ลงโปรแกรมของผมนะครับ เขียนเองนะครับตัวนี้ จะแกะตัวนี้ออกไปนะครับ วิดีโออาจจะยาวนะครับ แต่ร้านเราเน้นคุณภาพแน่นอน ตัวนี้บอร์ดนี้ไม่มี ข้อมูลนะครับ เดี๋ยวเรามาลงข้อมูลกัน จะเขียนข้อมูลลงไปในบอร์ดนะครับ เรียบร้อยแล้วผมจะลบล็อกโค้ดในนี้เลย นะ โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวผมเอา ตัว IC นี้กลับเข้าไปที่ บอร์ด บางคนนึกว่าง่ายนะครับลองทำดูครับ มาดู หน้าจออีกทีหนึ่งครับ ไฟลุกเครื่องดับ ไฟ ABS นี่ผมจะตั้งไว้ในข้อมูลอยู่ที่8วิมันจะดับของมันเองอันนี้คือ ทำงานแล้วเดี๋ยวสตาร์ทรถนะครับ โอเคนะครับ คิดเองทำเองนะครับที่นี่